บางทีคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าหลังให้นมเสร็จทีไรเนี่ยจะมีเสียงครืดคราด สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ เวลาที่เราให้ลูกกินนมนะคะ ในเด็กเล็กๆนะคะ ทารกแรกเกิดหรือเด็กที่อายุเป็นเดือนนะคะ หลักเดือนเนี่ยบางทีคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าหลังให้นมเสร็จทีไรเนี่ยจะมีเสียงครืดคราดนะคะ บางคนก็ไอบางคนก็สำลักนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอาการครืดคราดไอสำลักสัมพันธ์กับการให้นมนะคะ หมอป๊อปให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากการที่ลูกมีน้ำนมไหลท้นขึ้นมานะคะ ก็เกิดจากหูรูดที่รัด ระหว่างหลอดอาหารส่วนปลายกับกระเพาะอาหารของเขายังอ่อนอยู่นะคะ วันดีคืนดี เป็นครั้งเป็นคราวนะคะ น้ำนมก็ไหลพุ่งขึ้นมา พอพุ่งขึ้นมาที่บริเวณจมูกก็ทำให้เขาครืดคราด ไหลออกมาทางปากก็ทำให้อาเจียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังกินนมทีไรลูกของคุณครืดคราดนะ แต่ตอนอื่นสบายดีนะคะ ให้คุณนะคะ ลองดูว่าปริมาณนมที่เราให้เนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเยอะเกินไปมันก็มีสิทธิ์ที่จะท้นออกมาได้บ่อยนะคะ หรืออันที่สองนะคะ เราก็จะต้องจับเลอด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องพักเรอครึ่งทางก่อนนะคะ ห้านาที สิบนาทีแล้วก็พักเรอแล้วก็ให้ทานต่อนะคะ และอันที่สามนะคะ ให้จัดท่านะคะ เวลาที่ให้นมแล้วก็หลังให้นมเนี่ยให้นอนยกหัวสูงสักนิดนึง บางคนเนี่ยอาจจะต้องนอนประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที บางคนเป็นชั่วโมงก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกของคุณนะคะ มีอาการครืดคราดหลังจากกินนมนะคะ เวลาอื่นไม่มีนะคะ จะต้องกลับไปดูที่การให้นมก่อนนะคะ ปริมาณความถี่นะคะ จัดท่าแล้วก็อย่าลืมไล่ลมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ